อาตี้เป็นไงคอแห้งเหรอ
ครับเจอ
โอ้คอแห้งก็เลยซื้อน้ำกิน มาอีกจุดหนึ่งนะครับใน วัดธาตุก็จะเป็น พระพุทธรูปโอ้โหขนาดใหญ่มากเลยครับ ไม่รู้ว่าท่านใดเคยมาที่วัดแห่งนี้บ้าง ดูพระพุทธรูป ในพระอุโบสถ นั่งกราบเลยอาตี้ โอ้สวยงามมากนะครับ อยากให้ ท่านที่ไม่เคยมา ไหว้ครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล